อ่ะโอ้จะตัดเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหนะคะ
อืม
ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาดูแอดเจเสริมหล่อให้กับลุงบุญมีนะคะ ดูที่ว่าจะหล่อสู้กับตาชัยได้ซอยเป็นมือซอย
จิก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  สองแฉกไว้เลย
นี่
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
ไม่ต้องไปดูค่ะ
อืม
นี่
ก่อนอื่นเลยนี่เลย นี่
อ่ะอ่ะ
ใส่ใส่ใส่
อือหือมั่วหรือเปล่า อีกทีมันฟุก อือหือ อีกทีนึงฟุกเมื่อกี้นี่ โอ้ย
อ่ะ ดู
โอ้โห ตาเปล่าจับแทบไม่เห็นอะ
นี่กรรไกรนะ
นะ
ตาพ่อเลยนะเว้ย
โอ้ย อ่ะ เริ่มได้ยัง โอ้โห พอเหอะ เริ่มได้ยัง จับไม่ทันเลยกล้องอะ
พอ
วันนี้ตัดทรงอะไรคะ
ตามใจช่างพี่
อะไร
เดี๋ยวตามใจช่าง
skinhead เบอร์สอง
เบอร์สอง
อ่า skinhead เบอร์สอง
นี่ วัยรุ่นด้วยนะ skinhead เบอร์สอง
อืม
ทำไงดีวะผมมันจะเยอะนะพ่อทำไงเนี่ย
ไหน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 
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวมันไปมันน่ะไปไปลวดลายอะไรก็มันนั่งไปไปลวดลายอะไรก็มันนั่งหาผมนะปล่อยมัน
โอ้โห โอ้โห ตรงนี้มืด ตรงนี้มืดไม่เอา
จะไปไหนช่างมันเถอะอยู่ร้านตัดผมก็ล่วงลงไปมันก็ยังเหยียบไปเหยียบมาปล่อยมัน
อืม ปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ไหม
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าทรงโมฮอค
จะไปหาทรงอื่นไม่ได้เลยเอามัน
เฮ้ย skinhead เบอร์สองนะเว้ย
นานๆตัด
จะกลายเป็นโมฮอคไม่ได้นะ
โอ้ทำไมไม่ใส่สักทีอ่ะ
นะ
เขาใส่เพราะนั้นเลย
เฮ้ย มืออย่าสั่น มืออย่าสั่น
ใส่แล้ว
ใส่ไอ้สุดใส่อ่ะมันไม่เห็นสุดใส่เลยนะ
มืออย่าสั่น
นี่
อยู่ไหนอ่ะ
ใส่แล้ว
ท่านใส่ยังเบอร์สองอ่ะ
นี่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 
ใส่แล้วเหรอโอ้ย
โอ้ออกมาแหว่งอะดูแล้วอ่ะ มืออย่าสั่น
เอาหวีลองเตี้ย
เออ
มันจะไปโง่กว่ามันมันจะไปโง่กว่ามัน
หูนี่เอาไว้หรือเปล่า
อย่าสอน อย่าสอนว่าโอ้โหคนเคยตัดมาเออเดี๋ยวเบอร์สองก่อนได้เบอร์สองมาเลย
ฮะ เออ
จักเอาเบอร์
อ้าวท่านยังไม่ได้ใส่เหรอ
อ่านี่เบอร์หนึ่ง
โอ้
ไปใส่แล้วไหมเบอร์หนึ่งก็บอกเขาทีเดียวโอ้ย
ช่างอะไรวะ
ทำไมไม่รันเนี่ยเนาะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมันก็ต่ำสูงไม่เท่ากันเองทีเนี้ย
เออ
รู้พ่อ
เออแล้วข้างบนเราอยาก
มืออาชีพเว้ย
อยากให้เป็นหัวเหลี่ยมแล้วก็ตัดหัวเฉียงแล้วแต่เรา
อืม อืม ดูดูท่า ดูท่า โอ้โห ฝุ่น ผมฟุ้งหน้าดูเลยตอนเนี้ย นี่
นี่เอาน้ำลูบเลย
ดูท่าดูท่าเขา
ยังไงก็ตัดโกนก็ยังโกน
นี่ หูนี่เอาไว้ไหม หูนี่เอาไว้ไหม
โกนโกนมาอยู่แล้ว
ฮะ ถามช่างดิหูเอาไว้ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยต้องถามต้องต้องถามลูกค้า
อืม เดี๋ยวก่อนตรงนี้เรียกเบอร์หนึ่งตรงนี้เบอร์สองมันจะสวย
อืม
ผมเรียนมาพ่อ อันนี้อย่าอย่าตกใจเวลานั่งเวลานั่งอ่ะ ไม่ต้องกลัว อ่าต่อไปปุ๊บเดี๋ยวเราฝั่งนี้นะไอ้น้อย
โอ้ยเป็นลวดลายแล้วเนาะ ใครช่างเขาเขาไม่เห็นลวดลายไปเลยปันนี้เสร็จแล้ว
อ่ะมา ต่อไปเมื่อกี้เราเปิดซ้ายแล้ว
อ่า
เปิดซ้าย
อ่า
เดี๋ยวเราจะเปิดโซนขวาให้แกอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่ะมาดู
เอาให้ดีนะช่าง
นี่
นี่ นี่
จะสวยเลยล่ะอะไรเงาจะเท่
แล้วทำไมข้างนี้มันดูบางกว่าข้างโน้นอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า
อย่าไปพูดให้เข้าใจเสียทำไมวะ
โอ้โห
เรียกโมฮอคเราจะปล่อยหลังสวยๆต่อไปเบอร์สอง
อ้าว เดี๋ยว
เบอร์สองเขาอยู่ด้านหลังเขามีโซนเขาอยู่
อ๋อ
อ่าตัวนี้คือเบอร์สอง
อ่า
อืม เราจะเปิดตรงนี้เบอร์สองมาดูอันนี้สอนไปเลยสอนวิชาชีพไปเลยนะ
อ่า
ตรงนี้เบอร์หนึ่งตรงนี้เบอร์สอง
อ่า
เดี๋ยวมันจะสวยมันขึ้นมาเลย
คอยดูสิ
นี่พออาบน้ำสระผมมาแล้วเนี่ย นี่
อะไรอ่ะชี้ความแตกต่างให้ดูดิหนึ่งกับสองมันต่างกันยังไง
อืม อ่านี่มันก็จะมีความหนาของมันไง
เหรอ
อ่า
อ๋อ
นี่เขาเรียกโมฮอคเปิดซ้ายขวา
อืม แต่ลูกค้าเขาสั่ง skinhead นะ
เออตัดโมฮอคเนี่ย โมฮอคมันจะมีผมข้างหลังพ่อมันจะเท่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเริ่มสวยแล้วดูดิอ่ะมาดูดิ เห็นไหมล่ะ
ไหน
นี่เริ่มสวยแล้ว
โอ้
อือหือ
นี่เขาเรียกโมฮอค
หายก่อยคิงมั้งอะนะ
เท่ วัยรุ่นก็ชอบอ่ะมาดูตรงนี้เนี่ยมา อืม
ไปไปตัดเปลี่ยนเป็นทรงไอ้คิงเลย
นี่ไฟไฟจะดูดพ่อก่อนเปล่าวะ
แล้วเราไม่ต้องกลัวเราไม่ดูหรอก
โอ้โห อืม
มืดว่ะตรงนั้นอะ
เท่เงี้ยไอ้คิมอีก ถ้ามืดคุณต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
อืมมันจะเห็นด้านเดียว
นี่
อือหือ
เห็นไหม
เห็นบ่เป็นเป็นช่างอะได้ ได้เครื่องหมายได้รับปริญญาตรีหัวบานเลยบ่ มันไม้มันร่วงไปอะ
ฮะ
ผมเห็นแล้วหัวดูแปลกๆ
ไอ้
เหรอ
ไม้ตัวตัวนี้แหละเนี่ยไม้ตัว ด้านขวางตัวนี้แหละร่วงอ่ะ
อืม
เราเป็นคนขีดทรายอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้ว พวก ช่างอ่ะมันอยู่ข้างบน
อืม
เห็นเรา ระดับหัวหน้าเราขีดทรายมันไปแล้วเส้นสอมันไม่ค่อยเห็น
อืม
มันบอกว่าเส้นไหนเส้นไหนบอก บอกว่าตรงนั้นเส้นนั้นเส้นนี้แล้วทีนี้มัน แกล้งทำหลุดมือหรือว่ามันหลุดมือเองไม่รู้
ข้างหลังมันจะทุย
จ่อหัวสลบลงมานู่นจ่อหัวสลบลงมานู่น
นี่ถ้าเดี๋ยวถ้าตะกงเห็นให้ตัดนี่ผมต้องเหนื่อยเลยเนี่ย
นี
เดี๋ยวตะก่งเห็นลุงแดงเห็นไอ้เจ๊ตัดหน่อยโอ้โห
เขาให้เงินอยู่แล้วระดับ
โอ้
ระดับเขาขึ้นเครื่องบินน่ะ
ผมไม่ใช่จะตัดใครง่ายผมมีเป็นคนมีชื่อเสียงนะพ่อ
หัวเท่าไรก็เรียกเขาสิ
เอฟ ซี นี่ตามหาตัวกันให้ลืมจะขอถ่ายรูปกับผม ผมต้องหลบนะเนี่ยทุกวันเนี่ย หนีจากกกอกมาหลบอยู่บ้านนี่แหละ เพราะกลัวเขาตามหา
แล้วบอก แล้วบอกหายวันนี้มันยังไม่ มันประกาศเย็นนะทำอาจจะประกาศพร้อมกันก็ไอ
โควิดเหรอ อ่าต่อไปซอย
ประกาศพร้อม พร้อมกันก็ไอ
อ่า ไหนซอยซอยโซนไหนเนี่ย
เกษตร
ข้างบนนี่แหละเราจะเปิดให้เป็นโมฮอค
อ๋อ
โอ้
ท่านถามลูกค้าหรือยังเนี่ยเดี๋ยวได้ตัดอีกรอบอ่ะ
สวย
ไม่ตัดไปแล้วตัดแล้วเหรอ
แต่ทำไมก็ทรงนี้แหละเนี่ยมันมันกำลังทุยของมันเห็นไหมล่ะ
ปล่อยแม่เดี๋ยวมันก็ยาว
อ่ะคุณว่าเท่ไหมคุณดูเนี่ย
โอ้เท่
เนี่ย
ก็บอกให้เอาเบอร์สองแท็กไว้เลย
เนี่ย
เท่เท่
เออ
แล้วดีกว่ามันยาว
อืม
ไม่ใช่ตัดให้ตาชัยทรงอะไรของท่าน
อืมอืมนะทรงเบสิกเขา
นี่มันมืออาชีพเว้ยนี่นี่
โอ้ยดูมือนี่มันไม่ใช่เลยนะเนี่ยกรรไกรคมหรือเปล่า
คมด้วยเราไม่ถอน
ฮะ
ไม่ถอน
นี่
ไม่ต้องไปกันไกลแล้วเอาไปเล่นอย่างเดียว เวลานั้นเอาเอาไปเล่นจิกนี่นะ
ไม่มันจะสามเหลี่ยมออกมาเลย
นะจิกนี่นะจะจิกกันนะ
นี่ อยากจะโชว์ซอยเป็นมือซอย
จิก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 
อือหืออือหืออือหือ
เกือบงับมือ
ผมพอวันนี้ไม่ต้องไปซอยมันแล้วมันบางหมดแล้ว ร่วงหมดแล้ว ตัดไปเลย
เนี่ยดูมาดูตรงนี้
ไม่ตัดตัวทั้งสูงหนังสือให้
โอ้โหเข้าปากแล้วผม
เนี่ยเริ่มสวยแล้วนะ
อ่า
สวย นี่สมศักดิ์ชลาชนต้องตามตัวผมบ่อยเลยนะ
ตามไปทำไมอ่ะ
นี่แหละให้ไปตัดผมนี่แหละ
เหรอ
คือไม่ใช่ช่างอย่างเดียวให้ผมไปดูแลกิจการอีกต่างหาก เขาก็ดูแล้วน่าจะให้เป็นผู้จัดการเขาบอกโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การวางรูปลักษณ์ของ เอ่อหัวลูกค้าเนี่ยในการตัดผมเนี่ยเป็นการออกแบบมาดีไง
อืม
คุณเดี๋ยวจะบอกให้ไปทำงานแต่จะไปได้บ่อยฮ่องกงอ่ะแต่แล้วกลัวตายอีก
มันเคย
ไม่ตายจะหมดแล้ว เนี่ยไอ้นี่อยู่เนี่ย
เขาหนีมาแล้วเหรอ
ไอ้ลูกตะเหลี่ยมอยู่เนี่ยไม่หนี มันมาเยี่ยมแม่มันเลยทีนี้มันติดโควิดมันกลับไม่ได้
อ้าว
มันเป็นมันตั้งร้านนะ
เหรอ
โอ้ร้านไอ้อาหารนะ มันเป็นกุ๊กอ่ะเองด้วย
ให้ให้ผมไปล้างผักหลังครัวได้ไหมวะ
มันก็ไปฝึกแล้วเว้ย
โอ้เป็นไง เป็นไงน้อย ไม่
นี่ทางนี้นี่ไม่เท่านี่
รู้รู้ยังไม่เสร็จนี่ไม่ใช่เล่นๆนะเว้ยฝีมือนะ
มันก็ไปฝึกทำแล้วเว้ยเป็นเป็นเป็นคนใช้ได้ไงพี่กันน้องกัน ไปทั้งสองคนก็ได้ตัวนะ ไปกับมันนะ เดี๋ยวนี้มันอยู่เนี่ย
ถาม เอฟ ซี จะยอมให้ผมไปหรือเปล่าว่า
โอ้มันได้เงินดีเด้อปากกาเนี่ย เงินล้านนี่ไม่มีปัญหาเลยอะ เยี่ยมอ่ะนิสัยมันดีด้วย
เป็นไง เป็นไงกี่นาทีแล้วน้อย
เก้าละ
นิสัยมันดีนิสัยดีกว่าพ่อมันอีก
สุดยอดไหม โคตรเท่อะ นี่ นี่หลายคนยังไม่รู้นะพ่อเป็นฝรั่งหรือเป็นอะไรนะเราจะไม่บอกกันนะ ผมไม่อยากบอก
ลูกครึ่ง
นี่บุญมีหลุดไปแล้ว
ลูกครึ่งเลยเหรอ
โอ้สวยว่ะพ่อ
อ่าเดี๋ยวรีวิวละรีวิวก่อน
แม่เป็นไทยพ่อเป็นฝรั่ง
นี่
แม่เป็นไทยพ่อเป็นฝรั่งเหรอพ่อ
อืม ฝรั่งฆ่าควายอ่ะ
จริงป่ะ
อืม
ฝรั่งอะไรนะ
ฝรั่งหาอะไรฆ่าควายฝรั่งหาอะไรฆ่าควายว่ามันหรือฝรั่งไปปนแขกอีกไม่รู้นะก็ได้
พ่อแต่จริงใช่ไหมเนี่ยทำไมพ่อไม่เห็นบอกผมวะโอ้โหเฮ้ย
จริงว่า
วันนี้ผมเพิ่งรู้เรื่องนะเนี่ยพ่อไม่ค่อยบอกเพราะว่าเขาเกิดมานี่ใช่ไหมพ่อ
เออ
อืม
เขาเกิดมาแล้วแม่เขาตายเลยเ
ฝรั่ง
อืม
รื่องเรื่อง
คนจนอ่ะ
คือพ่อเนี่ยเขาเกิดมาแล้วแม่เขาตายเลยแม่เขาคือใครน้อย
เอาแต่แม่หน้าตาดีนะ
น้อย
อืม
แต่แต่ไม่ใช่
แม่เขาคือใครบอกเดี๋ยว
ไม่ใช่คนนี้นะแต่
อืม
ไม่แม่เขาเรียกย่าหรือหรือยาย
แม่ก็ต้องเป็นย่าท่านสิคะผม
เออย่าผมเนี่ยพ่อก็คลอดมาปุ๊บแล้วย่าเขาเสีย
อืม
หลังจากนั้นพ่อก็ไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยแล้วพ่อ
ไม่
อืม
แล้ว
เคยเห็น
แล้วแล้วปู่อะปู่ไปไหน
อืม
โอ้ก็ ไอ้ พอหลังจากนั้นเราจะไม่รู้ไปไหนมาไหน
ปู่ก็หายไปทีนี้พ่อก็มี
อืม
มีพ่อแม่บุญธรรมเลี้ยงมาก็คือเป็นญาติเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
อืม
อ๋อญาติแม่
ปู่นี่ก็ปู่นี่ก็คือเป็นฝรั่งใช่ไหม
ญาติแม่ที่เขาก็เลี้ยงเอามาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงวะ
แล้วปู่เป็นฝรั่งครับพ่อ
เขาจะไปปล่อยทิ้งไง เป็นฝรั่งอ่ะมันเป็นฝรั่งปนแขก
โอ้โหฝรั่งปนแขกด้วย
จักยังยังไงกัน มันหลายเรื่องหลายราวฟังเขาพูดเนี่ย
โอ้โหหลายเชื้อชาติบ่
แสดงว่าผมนี่หลายหลายหลายเชื้อชาตินะเว้ย
พ่อน่ะฝรั่งปนแขก
สรุปแล้วพ่อของพ่อนี่เป็นเป็นฝรั่ง อาจจะฝรั่งปนแขกหรือเปล่าไม่รู้เพราะเนื่องจากพ่อเกิดมานี่ไม่เห็นเขาแล้ว
มันมันคงแขกมั้งเขาเขาไปอยู่เขาอยู่กับพวกแขกอะ
แขก
เออ
แขกแขก
ขาวหรือเปล่า
แขกซื้อควายทุกควายแขกขาว
แขกขาวแขกปากีแขก
ไอ้แขกที่อะไรเขาไอ้ห่มผ้า
อ๋อผมผ้าขาวเหรอ
ห่มผ้า
โขกหัว
อ๋อพวกหัว
อิสลามเหรอมั่ง
แต่เขาทำแต่เขาทำนมทำอะไรอร่อยนะ
โอ้สุด
เขาเอานมออกจากวัวจากควายมา
อืม
อื้อหือ
อ่าได้หรือยังทรงผมมาเสร็จยัง
สุดเลยวะเฮ้ย
จะรีวิวทรงผมแล้วเนี่ย
เท่เลยขนาดนี้วะ
ก็ถามคนแก่ละ
โอ้ยตรงนี้ดิ
แหม
จะจะเอาไว้ทำไมเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวอย่าเพิ่งหวี
ไม่เขาเรียก
นี่
ที่ตอนนั้น
ฮะ
เขาเรียกหางเป็ด คุณคุยนะเว้ยเดี๋ยวรอบใบหูก็หายนะ
เดี๋ยวไปให้ยายไหมดูเขารู้แล้ว
เออ
สวยปะ
เอาง่ายๆพ่อลองลองวาดวาดฝันตัวเองนะ ในใจพ่อคิดว่าพ่อ
เรา เราไม่ได้ตั้งใจแล้วถ้าเราตั้งใจตามหาหน่าแท้ๆมันก็เจอ
พ่อนะเอปู่นะ
เราไม่ได้ตั้งใจหาตามหา
ปู่ย่านะ
แล้วเขาเป็นคนหลายเมียด้วยแล้วผู้หญิงชอบชอบชอบเขาเยอะก็ว่าพูดกัน
อืม
เปิดตัวแล้ว
ไม่ไม่ไม่ยายกิ่งบอกอ่ะ
โอ้ถ้าเป็นแขก
ไม่ยายกิ่งตายไปแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นแขกนี่โอ้มีได้ตั้งสี่เมียเด้นี่
อ่ะพ่อพ่อมือ
แม่น้อง
พ่อมือรูปดีๆมาเดี๋ยวไปหาแสงนี่แอดน้อยมาซูม
ลงรอแล้ว
โอ้โหนี่ก็บังจริงเลย
กระจกอยู่ไหน
แล้วขนาดนี้ละ
กระจกเขาอยู่ไหน
พอได้ กระจกไม่มี
ยากแล้ว
ไม่ต้องส่องแล้ว
เอาเมื่อกี้พอผมว่าผมเอากระจกมาให้
มันจะไปส่องละ
นี่
อ่าอ่ะพ่อมางี้แอดน้อยมานี่อ่ะ นี่แสงอยู่นี่แอดน้อยมางี้
อืม
ไปยืนเหรอ
เออ ให้เดี๋ยวให้
เลียมเลียมนิวสัน
อ่ะ เลียมนิวสัน
เออ
นี่คือบุญมีซี่
บุญมีสิ
บุญมี บุญ
เออ
บุญมีเลียวสั้น คุณก็เข้ามาดิเนี่ยดูให้เห็นทรงผมความสวยของงามเนี่ยเนี่ย
เออ ซูมเห็น
โคตรเท่เลยว่ะ
อือหือ
คุณ
แม่
จ้าไหม
คุณอาเซีย
ใส่เสื้อ
อืม
ใส่เสื้ออะไรนะเสื้อเสื้อเสื้อคลุมหนัง
เสียง
อืม
<laughs>
อ่า
<laughs>
พ่อมานี่มามาหาแสงโอ้โหให้แอดน้อยเป็นตากล้องนี่ต้องทำใจพ่อลุกมานี่มา นี่เลย เดี๋ยวต้องให้ผมเป็นตากล้องนะฮะ เออ มาชมกันจะๆเลยเดี๋ยว
แมวมาแมว
โอ้นี่นะ แล้ว นี่ สังเกต
เดี๋ยวตัดที่แมวด้วย
อือหือ
ตัดเยี่ยนไปเลยแมวไปล้างสมไปยังแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหันอย่าหันเฉยๆนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ หน้าสั้นหลังทุยไปไง นี่ เขาเรียกหางเป็ด
ออกบ้านไม่พอตามหลังออกบ้านไม่พอตามหลังมาเนาะเขาทักอ่ะ
อืม
ไม่ใช่บอกว่าใช้โทรศัพท์ตัดนะ ไม่ใช่
นี่ นี่โมฮอคโมฮอค
ใช้โทรศัพท์ตัดได้ไงอ่ะ
เรียบร้อย
อ่ะ
ไปคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป
ใช้ได้ใช้ได้
อ่ะฝากบอก
ยัง
เอฟ ซี ด้วยที่มารับชมมานี่พ่อเข้าร่มเลย
ยังนี้แมว
นะ คุณแหมวอย่าพึ่ง
แมวตัดโอ้
ยังไม่ถึงเวลาผมยังยาวอยู่รู้สึกว่า
ตัดตัดได้เยี่ยนกว่านี้แมว
อ่ะพ่อ ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยวันนี้เปิดตัวไปแล้วว่า ยังไงนะ ฝรั่งแน่นอน
เปิดตัว
เออ ฝรั่งแน่นอน
อ๋อ
อืม
เตี่ยเป็นนี่
อืม
ฝรั่ง
อืม
ฝรั่งปนแขก
เออ
อืม
แขกขาวไม่แขกดำ
อืม
อืม
นะคนคนแก่คนโบราณเขาพูดเขาบอกงั้นคนที่เขาอุ้มเรามา
อืม
ตั้งแต่น้อยอ่ะ
อือฮึ
อืม
ตอนไปเที่ยววันนั้นอ่ะ
อา
ตอนน่ะนอกจากนั้นไม่เห็นหน้ากันสักที
อืม
จักตายจักเป็นเลยเนี่ย
อา ทีนี้ก็ให้พ่อบุญมี ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยที่ทักทายกันมาเยอะว่าจริงเขาอยากรู้ว่าพ่อเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทย ถามกันมาเยอะเลย
เป็นคนไทย
ฝากขอบคุณที่มารับชมแล้วด้วยอะ
เอาเอาขอบคุณในเก็บฟรีที่มารับรับชม
อืม
แล้วรับไป
ช่องแดกเด้อเนี่ย อืม
อ่าส่งเด็กเด้อนี่
อืม อ่า อวยพรเขาหน่อย
ฮะ
อวยพรให้เขามีความโชคลาภที่ดี
เอาก็
อืม
งั้นก็ขอให้
อืม
<coughs> ขอให้มั่งคั่งรุ่งเรือง
อือฮึ
อ่ามีสุขภาพสมบูรณ์
อืม
นะแล้วก็นึกถึงสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาว่าอย่าเจ็บอย่าจน
อือฮึ
จบ
ไป แค่นี้ครับผม อันนี้ก็เป็นคำอวยพรดีๆนะจากของ อ่า พ่อแอดเจนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรเพิ่มเติมจะทำคลิปสนุกๆให้ดูกันต่อไปจากช่องแดกเด้อ สวัสดีครับ
อย่ามาแลนะ แม่นเฮาบ่ซอก อย่ามาแลนะ อย่ามาแลนะ บ่ซอกอย่ามาใกล้